สวัสดีครับรายการคนในข่าววันนี้เราจะพูดคุยกันในประเด็นที่มาของนายกรัฐมนตรีที่กำลังจะร่างขึ้นในรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับหลังจากที่ตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เริ่มมีการถามเริ่มมีการพูดคุยเริ่มมีการแสดงความเห็นวิพากษ์วิจารณ์กันในประเด็นนี้อย่างกว้างขวางนะครับบ้างก็มองว่านายกเนี่ย ยังไงก็ต้องมาจากการเลือกตั้งเท่านั้นในขณะที่อีกมุมมองว่า น่าจะเปิดช่องให้มีนายกคนนอกได้ในสถานการณ์ที่ฉุกเฉินหรือจำเป็น บ้างก็เสนอว่าแค่เขียนไว้กว้างๆว่านายกมาจากการลงมติในสภาเพราะฉะนั้นวันนี้แขกรับเชิญของเราก็จะมาพูดคุยกันในประเด็นนี้แล้วก็ว่ากันทั้งในเชิง รัฐศาสตร์แล้วก็นิติศาสตร์นะครับท่านแรกนะครับท่านเป็นสมาชิกสมัชชาแห่งชาติอดีตสสรแล้วก็อดีตวุฒิสภานะครับดร.เสรีสุวรรณภานนท์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อีกท่านนะครับอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชรองศาสตราจารย์วรรณธรรมกาญจนสุวรรณครับสวัสดีครับอาจารย์วรรณธรรมครับ
สวัสดีครับ
พักกันก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวกลับมาเราจะวิเคราะห์ข้อดีข้อเสียของแต่ละข้อเสนอเกี่ยวกับที่มาของนายกรัฐมนตรีครับ